สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะออยจะมาสอนเพื่อนๆแก้ปัญหาการใส่ลิงก์ไลน์ใน IG ไม่ได้ ใส่ไม่ได้อย่างไร เวลาเราแปะลิงก์ลงในเว็บไซต์ตรงนี้เนาะ แล้วกดยืนยัน มันบอกว่าไม่รองรับลิงก์ของเรานั่นเอง เราจะทำอย่างไร อันดับแรกนะคะ เพื่อนๆต้องรู้จักการสร้างลิงก์ไลน์ของตัวเองก่อน สร้างอย่างไร ออยจะสอนมากดตรงเพิ่มเพื่อนค่ะ แล้วก็กดเชิญค่ะ เลือกข้อความนะคะ เลือกใครก็ได้ค่ะ กดเชิญ ไอสิ่งเหล่านี้มันจะส่งลิงก์ของเรา ลิงก์ไลน์ของเราเนี่ยไปให้ เราก็นี่เลยก๊อปมาเลยเนาะ เราไม่ต้องกดส่งเนาะ เดี๋ยวเสียตังค์ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของลิงก์ของเรา แต่ว่าเราจะแปะลิงก์นี้ใส่ IG ของเราไม่ได้ เราก็เลยมาใส่ในเว็บนี้ เว็บนี้นั่นเองค่ะที่ช่วยปัญหาการที่เราแปะลิงก์ใน IG ไม่ได้ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็เอาลิงก์ที่เราสร้างมาเมื่อกี้เนาะ ที่เรา Copy มาวางไว้ มันก็ขึ้นให้เลยนะคะ แล้วเราก็กด Copy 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 <laughs> แล้วเราก็เอามาใส่ใน IG ของเราได้เลยนะคะ วางลงไป มาดูกันนะว่าจะได้ไหม กดยืนยัน ทาดา เรียบร้อยค่ะ นี่ก็คือหน้าตานะคะที่เราเอามาใส่นะคะ พอเพื่อนๆหรือลูกค้าเนี่ยมากดปุ๊บ มันก็จะขึ้นไลน์ของออยทันที และสามารถกดเพิ่มไปถามสอบถามราคาได้นะคะ นี่ก็ขอฝากร้านด้วยนะคะ คือร้านมูมูนะคะ ร้านมูมูขายเสื้อผ้าน่ารักน่ารักนะคะ เข้ามาชมกันนะ ยกตัวอย่างเช่น นี่ชุดพยาบาล ชุดนอนใส่แล้วไม่ได้นอนมีเยอะค่ะ ราคาเท่าไหร่บอกขนาดเรียบร้อยสามารถเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ